เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูความคืบหน้านะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ ผมได้ skill มาอีกเยอะแยะเลยครับ ผมอัพไปอันนี้ก็คือเอาได้เก็บยาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ผมจะอัพมาเส้นตรงลงมาตรงนี้นะฮะ ก็ยังเหลืออีก point หนึ่งจะได้สับเปลี่ยน mod ได้นะครับ แล้วก็ในตอนนี้ครับผมได้ mod ดีๆมานะครับ ก็คือพวกตระกูลช็อคนะครับ สี่สิบ up ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ พระเอกของงานครับ ก็คือ damage สีม่วงสองอันนะครับ มี สี่สิบหก damage กับ สามสิบแปด damage แล้วก็อันนี้ของเก่านะครับ ต้องบอกว่า แค่ damage เท่านี้ครับ คือสีม่วงสาม สองอันยังไม่สามารถทำให้ Thunderjaw ตาย ในขณะที่เขาสลบได้นะครับ ก็คืออาจจะต้องเสริมอีกนิดหน่อยนะครับทุกคน ก็เอาเป็นว่า ยังไงเนี่ยผมจะลองยิงให้ดูแล้วกันนะครับ เผื่อไว้ว่าทุกคน ได้ mod มาสามอันแล้วเนี่ยจะได้รู้ว่ามันตายจริงๆนะครับ เพราะว่ามันเหลืออีกแค่นิดเดียวจากที่ผมได้ลองนะครับ แล้วก็ผมก็ฟาร์มครั้งที่แล้วนี่จนไม้มันหมดนะครับ ก็เลยไป ไปฟาร์มไม้มาด้วยครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณพัน พันใกล้ๆพันอันได้นะครับ เกือบเกือบพันอันอ่ะ นี่ใช้ไปบ้างแล้วนะครับ คือตอนแรกฟาร์มมาเป็นพัน เดี๋ยวว่าจะไปบอกจุดฟาร์ม ไม้อีกทีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ยังเอาไว้ก่อนดีกว่า ก็เดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าครับ ผมจะให้ดูนะครับว่า พอเราได้ damage เยอะๆแล้วเนี่ยทำตามวิธีที่ผมบอกเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราโหลดธนูน้ำแข็งกันเหนียวไว้สักหน่อยครับ เผื่อมีอะไรผิดพลาดเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็ no take ครับ ตอนนี้ผมก็ถ้าเคยชินแล้วก็ ไม่จำเป็นจะต้องไป mark เส้นการเดินของเขานะครับ นี่ผมเคยชินแล้วครับ เอ่อในส่วนของกระสุนล้างเกราะนะครับ ใช้แค่อันเดียวก็พอครับเนี่ยครับ Tear Bass Arrow ใช้อันเดียวก็พอครับ โอ้โห โยนเหยียบอีก <laughs> โอเคครับ ช็อกแล้วครับ เอาตอนคืนพอดี ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามืดเกินไป นัดแรกก็แรงไม่รู้เพราะอะไรนะครับ ย้ำไปครับ เอา อ๋อ ผมโหลดไม่ครบสามดอกนี่เอง อืม อืม นี่ครับ เหลือ เหลือแค่ทีเดียว โอ้ ผมโดนเหยียบไปทีนะ เรียบร้อยครับ เป็นการฟาร์ม Thunderjaw แบบง่ายๆนะครับ ก็คือให้เขาช็อค ใช้ Tear Blast Arrow ล้าง ล้างเกาะด้านข้างนะครับ เอ่อ แล้วก็จัดการโถมยิงครับ นี่ครับ ก็ได้ mod มาเพิ่มฮะ การน้ำแข็ง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยิง Corruption สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Handling ครับ อันนี้ก็ถือว่าดีฮะ แล้วก็นี่ครับ Machine Core ล้างนะครับ ไปขายอย่างเดียวนะฮะ Missile Banding นี่ครับ แล้วที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้นะ คือ Sparker เนี่ยครับ เราจะได้มา ยี่สิบ Echo Shell เราได้มา แปด อันนะครับ ซึ่งเราใช้ Echo Shell ไอตัวธนูล้างเกาะเนี่ย มันใช้ Echo Shell ครับ แล้วก็ใช้แค่ดอกเดียวก็คือกำไรอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ ส่วน Sparker เนี่ย เราจะ craft ได้ประมาณ เอ่อ สองครั้ง เอ่อ ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับ ตัว Sparker ในข้างล่างขวานะครับ ไอ้ข้างล่างตรงกลางนะครับ มี Sparker มันใช้ แปด อัน ซึ่งถ้าเรา craft ไปสองครั้ง มันก็จะใช้ทั้งหมด สิบหก ครับ แต่เราได้มา ยี่สิบ ก็คือกำไรอยู่ สี่ ชิ้นนะฮะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าช็อคของเรามีเปอร์เซ็นต์ที่เยอะพอนะครับ เราก็ใช้แค่ สี่ อันนะครับ ตอนแรกผมต้องใช้ ห้า ใช่ไหมช่วงต้นคลิปอะตอนนี้ผมได้ช็อคมาเพิ่ม ผมก็ใส่ไปก็เลยใช้แค่ สี่ ก็คือเขา stun แล้วครับ ตอนนี้ Sparker ก็กำไรด้วยนะครับ แล้วก็ Echo Shell ก็กำไรครับ เรามาดูตรงนี้กันนะครับ นี่นะฮะ ไอ้ธนูล้างเกาะ Tear Blast ที่ผมใส่อะครับ คือไม่มี mod ล้างเกาะเป็นสีม่วงเลยนะครับ ก็ยังใช้แค่นัดเดียว แล้วก็ล้างเกาะ Thunderjaw ได้เลยครับ ซึ่งหมายความว่าการฟาร์มแต่ต้นเกมมันเห็นผลตอนนี้แหละครับ ทำให้เราสบายเออสบายฟาร์มได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเปอร์เซ็นต์ช้าๆนะครับ ว่าช็อคเราต้องใช้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะได้ใช้แค่ สี่ อันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สี่สิบสาม นะครับ ดูดูเปอร์เซ็นต์ช็อคอย่างเดียวแล้วกันนะครับ สี่สิบสาม สี่สิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบสาม ครับ ตัว สี่สิบเอ็ด เนี่ยอาจจะตกลงมาสัก สามสิบเก้า ก็อาจจะพอไหวนะครับ ผมคิดว่า ก็ถ้าใครได้ mod เปอร์เซ็นต์อย่างนี้มาก็สามารถฟาร์มแบบผมได้เลยครับ สบายๆครับ แต่ว่าถ้า damage ไม่ถึงอาจจะต้องต่ออีกนิดหน่อยนะ อย่างช่วงต้นคลิปที่ผมให้ดู แต่ถ้า damage ถึงอย่างนี้สบายครับ รับรองครับว่าสบายแน่นอน เดี๋ยวผมยิงให้ดูอีกสักตัวดีไหมเนาะโอเคเพื่อความชัวร์มันกลางคืนด้วยอะทุกคนจะเห็นชัดไหมเนี่ย ถ้าเห็นไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการโดน Thunderjaw เหยียบเท่าไหร่นะครับ มันไม่ได้รู้ตัวด้วย แล้วก็ damage นิดเดียวก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ โดนเหยียบก็เหยียบไป อืม ไม่อยากให้เป็นตอนคืนเลย อยากให้เป็นตอนเช้าจัง อืม อีกนานไม่ว่ากว่าจะตอนเช้า หรือผมจะฟาร์มไปเรื่อยจนกว่าจะเช้าดีวะ <laughs> จริงๆผมก็จะฟาร์มต่ออยู่แล้วนะครับ ผมกะจะฟาร์มต่อไปเรื่อยอยู่แล้วอ่ะ เออ เพราะว่าผมยังได้ mod damage สีม่วงมาแค่สองอันนะครับ ซึ่งผมต้องการสามนะครับ เอาเลยจัดไป สี่อันครับ เช่นเดิม เช่นเคย เราไม่จำเป็นจะต้องไปมากกว่านี้ครับ เพราะว่าเขาก็ stun แล้วครับ สี่อัน อ่า แล้วก็ตำแหน่งในการหลบนะครับ ผมจะมาหลบแถวๆนี้ จะลุ้นโดนเหยียบน้อยหน่อยฮะ โหลดธนูไว้รอก่อน การโหลดธนูจำเป็นนะครับ ต้องโหลดธนูไว้ ไม่งั้นเสียเวลาครับ เรียบร้อยครับ ช็อค ยิงแถวนี้แล้วก็จะไอตัวปืนจะหลุดไปด้วยครับ ถ้ายิงได้ถูกนะ โอเค โหลด โหลดไป ก่อนหน้านี้ผมยิงไปแค่ทีละสองนัดเองนะเนี่ย อ๋อ นี่โหลดไม่ครบ ระวัง โอ้ โดนเหยียบอีก โอ้ย ตายแล้ว ยืนใกล้เกินทุกคน เออ ตายไป โดนเหยียบหัวเป็นประจำครับ โอ้โห ก็ยังไม่ได้ครับ แต่ก็ได้ยิงไฟมานะ Thunderjaws Hard โอเคอยู่ครับ เก็บจนเบื่อครับ mod ม่วงอ่ะ ผมบอกเลย คือพวกหุ่นเนี่ย ที่เราสามารถจะฟาร์ม mod ได้นะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งครับ นั่นคือ Stormbird ครับ มันจะเป็นนกเหมือนคล้ายอินทรีตัวใหญ่ ตัวนี้ก็ผมยังไม่ค่อยมีวิธีฟาร์มที่รวด ผมไม่มีวิธีฟาร์มที่รวดเร็วสำหรับตัวนี้นะครับ Stormbird แต่ว่าถ้าเป็น Thunderjaws เนี่ยสบายกว่าครับ เนี่ยครับ เอา trick นี้ไปใช้ได้ mod เหมือนกันครับ mod ก็ไม่แตกต่างครับ ตอนแรกผมคิดว่า Thunderbird เนี่ยจะแจก mod ที่ดีกว่านะ สุดท้ายก็คือเหมือนกันครับ มันเหมือนเป็นแบบเป็น machine ในระดับเดียวกันนะครับ มันเลยให้ของที่เท่าๆกัน ก็ต้องมาลุ้นอยู่ดีว่าเราจะได้ดีไม่ดีนะ แต่ถ้าจะสู้กับไอ้นั้นน่ะ ตัวไอ้ เออ ผมลืมบอกทุกคนไป ผมอัพอันนี้มาด้วยครับ เอ่อ ตัว Hunter Bow ที่เก็บสต็อกของธนูธรรมดาที่ผมใช้นะครับ ผมอัพตันแล้ว ก็คือผมจะสามารถเก็บธนูได้ถึง หกสิบ ดอกนะครับ ผมไปหาพวกสัตว์ป่ามา พักหนึ่งนะครับ กว่าจะได้ โอ้โห หายากจริง กระดงกระดูกอะไรเงี้ยฮะ เพื่อความรวดเร็วครับ ไปไปไป ไปเรื่อยๆครับ สบายๆ damage เราถึงแล้ว โดนเหยียบอีกวะเนี่ย อ่ะขาเพิ่มสักหน่อย โอเคครับ เดินรอเลยครับ เหยียบแน่ เรียบร้อย โอ้โห สูงไปปะวะ ได้อยู่ครับ เอ้า ยิงโดนโล่มันอีก อย่างนี้ถือว่าเฟลนะครับ อาจจะ damage น้อยแล้วอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เติมอีกนิดหน่อย เพราะว่าตัว Thunderjaw นะครับ เวลามัน <laughs> โดนเราอันนี้ไปแล้วอะ ฟื้นขึ้นมาแล้วอะ มันจะมีแบบแอนิเมชันมากมายครับ ทำให้เรามีโอกาสที่จะสวนกลับได้ไวครับ ยิงอัดหน้าเข้าไป เนี่ยเขาจะคำรามอะไรของเขาก็ไม่รู้ครับ ก็ยิงอัดไปครับตอนเนี้ย คำรามทำไมก็ไม่รู้ นานครับคำรามหลายรอบอะ คำรามโมโหอะ ก็หวดไปเลยครับ เลือดเหลือนิดเดียวอย่างนี้ก็เรียบร้อยฮะ มอดจะเต็มไหมยังวะ เออ โอ้โห มอดจะเต็มแล้วครับทุกคน ผมว่าผมต้องไปขายมอดแล้วอะ ไม่งั้นฟาร์มไม่ต่อเนื่องครับ เดี๋ยวไปขายมอดก่อนแล้วกันนะ อืม
I'll tuck that away.
เออจะกลายเป็นคลิปยาวไปหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือซะว่าอันนี้แล้วกันนะ ผมอยาก คือผมอะอยากยิงตอนเช้าให้ดู <laughs> พอดี พอมาอัดคลิปเนี่ย มืดไปซะแล้ว โคตรแย่เลยครับ เราต้องการสัตว์ขี่ครับ พอเรา fast travel มาสัตว์ขี่เราก็หายไปนะครับ จับใหม่ครับ บอลเฮดแถวนี้มีให้ใช้ครับ อืม ไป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  โจรหรือเปล่าวะน่ะ อ้าว โจรเว้ย <laughs> มาไงวะ เออ ไม่สนใจครับ เรามาขายของของเราดีกว่า เพราะว่าผมเคลียร์แคมป์ไว้แล้ว อืม มีอะไรให้ซื้อมั่งนะ มันมีเจ้าของหมดแล้ว เสื้อล่ะ โอ้ ตัวนี้สวยครับ กันไฟ สวยครับตัวเนี้ย ผมชอบ แต่ว่า ไม่มีประโยชน์ครับ กันไฟ ยังไม่เจอตัวชนะไอ้ไฟอะไรเงี้ย คือ <laughs> ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ผมเป็นสาย status มากกว่าสายแฟชั่นนะครับ <laughs> บางคนที่เขา stream เนี่ยเขาจะเป็นสายสเตไอ้สายแฟชั่นนะ แต่ผมจะเป็นสาย status ครับ เน้นใช้งานครับ ความสวยไม่ค่อยเท่าไหร่ ขายไปดีกว่า Crystal Branding Branding อะไรเนี่ย อืม Corruption Lane Thunderjaw Lane Thunderjaw Lane เยอะจัง ขายไปเหลืออันเดียวครับ Thunderjaw Heart ขายไปก่อน อันเดียวพอ พอ Thunderjaw Heart ก็หายากนะครับ ถึงเราจะฟาร์มบ่อยๆ ก็ไม่ใช่ได้บ่อยๆนะฮะ ก็ต้อง save ไว้บ้างนะฮะ เอ่อร้อยสองร้อยสามร้อยโอเคสามร้อยห้าสิบโอ้ Chill Water ก็ได้เยอะครับจาก Thunderjaw ครับ โอเค ขายไป มีอะไรอีกนะ เอ่อ mod นะครับที่เราจะขาย โอเค การเคลียร์ของทุกครั้งก็นี่สีเขียวไม่ต้องคิดเลยครับ ทิ้งไป เราคัดแต่สีม่วงแล้วชั่วโมงเนี้ย เอ่อ โอ้โห ไฟเยอะจริงๆ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด คือความแรนะครับ ความเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะเรียงมาให้อยู่แล้วนะครับ อันที่อยู่เหนือเหนือเนี่ยก็คือจะเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ สามเก้าสามเก้า ผมขายสามอัน อ่า ขายหลักสามสิบออกไปก่อนนะฮะ ทีเราจะไปไวนิดนึงนะฮะ สี่สิบขายไป สามสิบเจ็ด เทียนี่จะได้ใช้เยอะเปล่าวะ คือที่ผมอยากเก็บไว้เยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เผื่อเราจะไปใส่กับอาวุธหลายๆอย่างนะครับ จะได้ไม่ต้องมี ไม่ต้องมาหาใหม่นะ อันนี้ต้นเมดหอกผมแทบไม่ได้ใช้เลยอะ ขายไปครับ อืม สามเก้า สามเก้า สี่สิบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิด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  เอ้า มีสามหกอยู่เนี่ย ขายสี่สิบไปครับ ช็อกช็อกช็อก ช็อกหลักสามสิบ ขายไปครับ สามสิบหกนี่อย่างกาครับ เนี่ยถ้าเป็นตัวเนี้ยสามสิบเก้า ใส่กับสี่สิบสักสองอันก็พอได้อยู่นะครับ สี่ดอกอาจจะสตันนะครับ ตัว Thunderjaw อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อะ แทบอยากขายหมดเลยเนี่ย แต่ก็เก็บไว้ครับ ใส่ธนูคอร์รัปชัน ใช้ไม่เป็น <laughs> สี่สามบวกฟีดเหรอ โอ้ดีทั้งคู่เลย เก็บไว้ก่อน อ่ะ handling ครับ โอ้ handling น้อยจังวะ ทำไม handling ได้น้อยวะ handling เก็บไว้ก่อนครับ น้อยครับ เอ่อ resist resist rank attack แถมช็อคด้วยนะเนี่ย อืม เก็บไว้ก่อนครับ โอเค สี่สิบกว่าเหรอ เฮ้ย stealth เหรอ ได้มาตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ย ยังโหดอะ เอ่อ สิบหก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหรอ ขายทิ้งไปครับ อันต่ำสุด อ่ะ ขายไปก่อน ถ้าเป็นพวกตระกูลเสื้อเราใส่สามอันอยู่แล้วไม่เกินครับ ตระกูลเสื้อนะ เนี่ย สัญลักษณ์อย่างเงี้ยครับ เป็นสารสารกันเนี่ย ตระกูลเสื้อครับ ใส่ไม่เกินสามอันหรอก เมื่อกี้แอบเห็น ได้ชุดได้มอสเตลมาเพิ่มเหรอวะเนี่ย ใส่ไปสิครับ รออะไร นี่ครับ เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้ววะ โอ้โห stealth ถึง ห้าสิบ point ครับทุกคน ช่างโหด อืม โอเคครับ ต่อกันเลยฮะ ฟาร์มมันต่อดีกว่า ออกถูกฝั่งว่าวะเนี่ย มืดแต่มองไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ <laughs> โอ้ผิดฝั่งแน่เลย มาร์กก่อนเพื่อความชัวร์ ออกไปทางนู้น กลางคืนนี่มันก็มองอะไรยากครับ โอ้โจรอีกแล้วยังเบื่อเลย เดี๋ยวก็ลากให้ Thunderjaw กินซะนี่ โอ้โห save save ไว้ก่อนเลยครับ ขายของแล้ว save ไว้ครับ ไอ้พวกคนนี้แม่งน่าลากให้ Thunderjaw กินจริงเลยวะ ผมก็สบายเลยยิงเพลิน ใกล้ๆอย่างนี้ก้มหน่อยครับ ค่า stealth เราโคตรสูงครับตอนเนี้ย ก้มนิดนึงไม่เห็นหรอก โหลดธนู จัดไป พยายามยิงไอตัวช็อคอะครับ ตัว Tripcaster อ้าว อะไรวะ เอ้า คาจา spearman ครับ คนหอกคาจาครับ มาแทงให้แล้วครับ โอ้โห อย่างยามเลย เอาจริงอะเสียเวลากว่านะครับ แบบเนี้ย ยิงอันนี้ก่อนครับ ล้างเกาะก่อน ล้างเกาะ
Red light means trouble.
เอ๊ะ ทำไมไม่ล้าง <laughs> ยิงอะไรอะ เฮ้ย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  โอ้โห เรียบร้อย ไอ้หนุ่ม กลับเข้ามาสู่ลูปเดิมของเราครับ ลูปเดิม แห่งความบันเทิงของเราเรียบร้อยฮะ เอาเฮ้ย อย่างเสือกเลยทุกคนดูดิ อืม มีตัวเก่งด้วย หัวกะโหลกก็จะถึกครับ เป็นเหมือนระดับหัวหน้าของเขาอะไรเงี้ย เอาเฮ้ย โอ้ย What the fuck
Hello.
เออเฮ้ยไหนมาลองยิงดูครับทุกคน มองไม่เห็นเลยอะ <laughs> ตรงไหนวะ ยิงยาก ขัดจังหวะการฟาร์มอย่างแรง ดีนะมันไม่มายิงมากวนผมตอนที่ผมกำลังแบบเข้าลูปผมอะ งั้นนี่งานหยาบเลยอะ เอ้า ดอกไม้กูไปไหนหมดวะนี่ โอ้ย เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยทุกคน เออ สามเก้าครับ ขายทิ้งครับ สามเก้า มีสี่สิบละ อ่า ได้นี้มาอีกอันนึงก็โอเคครับ damage หายากมากครับทุกคน ผมฟาร์มมา เท่าไหร่อ่ะ สองชั่วโมงอ่ะ ได้มาอย่างละอัน ชั่วโมงละอัน <laughs> น่าจะถือว่าดวงแล้วนะ ชั่วโมงละอันเนี่ย อืม โอเคครับ ไปกันเลยครับ เรื่อยๆครับทุกคน สบายๆ ถ้าคลิปมันยาวไปอ่ะ ผมอาจจะตัดไปตอนเช้าเลยนะครับ อันนี้ก็ฟาร์มไปก่อนครับ อัดคลิปทิ้งไว้ เฮ้ย อันนี้มัน อันนี้ไปเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย Thunderjaws จะมาเร็ว Thunderjaws จะมาเร็ว โหลดก่อนโหลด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 เรียบร้อยครับ เอ้า โดนบอกว่าวะเนี่ย ตายห่าแล้ว โอ้ เสียจังหวะครับ ยิงดอกล้างเกาะผิดนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องมีพลาดบ้าง ผิดพลาดกันธรรมดาครับ ไปทำ damage เอาตอนมันกำลังคำรามเอา เอาเลยไม่โดนอีก เออ คำรามสิ สไตล์เขาครับ โบก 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 หมาหอน เรียบร้อย บ๊ายบาย โอ้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ช็อกครับ เรื่อยๆฮะทุกคน อ้าวเก็บผิดวัด กลางคืนยาวนานมาก ทุกทีเวลาเล่นนี่ไม่ได้สังเกตฮะ ก็ไม่รู้ว่า ว่าแค่ไหนยังไง หรือผมฟาร์มไววะ <laughs> เกี่ยววะ อืม ไป เฮ้ย จะเช้าแล้วทุกคนจะเช้าแล้ว รออีกหน่อยดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมรอเช้าก่อนครับทุกคน ผมหลบอยู่ในหญ้านี่แหละ ผมอยากจะยิงแบบแจ้งๆให้ทุกคนได้เห็นสักตัวหนึ่งฮะ แล้วผมจะปิดคลิปละ เฮ้ย โดนเหยียบเปล่าวะนี่ โอ้โห ไม่โดนเหยียบ โอเคครับ สว่างพอควรแล้วทุกคน ผมเอาเลยแล้วกันนะ เอาเลยแล้วกันครับ ลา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  อย่าเหยียบฉันนะ โอ้ยโดนเห็นแน่ๆ ดู status รูปดวงตาไว้ด้วยนะครับ ว่ามันหลับตาอยู่หรือเปล่า ไม่อย่างนั้นแล้วก็เราจะงานเข้านะครับ ไป จัดไปครับ อันนี้คือผมกด shift แล้วนะ slow แล้วครับ ถอยหลังมาครับ เดี๋ยวโดนเหยียบ อ้าว เรียบร้อย ตายคามือครับทุกคน นี่แหละครับทุกคน โอ้โห ได้ damage มาแล้วครับทุกคน damage ในตอนสุดท้ายที่ผมจะปิดคลิปอย่างนั้นเลย งั้นผมคงจะต้องจัดอีกสักตัวให้ทุกคนดูแล้วครับ damage มาอีกหนึ่งอันครับทุกคน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่เสวนาพาทีครับ ใส่ทันทีครับ damage เก่าไม่ต้องไปสนใจทิ้งมันไป รับรองครับตอนนี้ damage พุ่งพล่าน โอเค ได้มาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองยิงอีกสักตัวให้ดูนะครับ ตอนแรกเรายิงอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่านะฮะ เมื่อเราได้ damage mod ถึงสามอันนะครับ ผมจะให้ดูพลานุภาพของมันนะครับ ว่าจะขนาดไหนอย่างไรนะครับ โอเค โอ้โหเนี่ย คิดดูดิผมฟาร์มมาอะไรลากยาวมาเนี่ย รอจนเช้าอะครับ ถึงเพิ่งได้หนึ่งอันเนี่ย ให้ตายเถอะ เช้าพอดีด้วย สว่างจังดีจังเลย ไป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 ข้าจะอันนี้ set trap ยังไงล่ะ โอ้ เอ๊ะ ทำไมมัน แสงแดดมันเหมือนเย็นๆวะ อะไรวะเช้าแป๊บเดียวเอง อาจจะไม่ใช่ อาจจะรุ่งสางครับ ไม่เป็นไร ยังสว่างอยู่ถือว่าใช้ได้ กลางคืนมันดูอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ผมกลัวคลิปจะแบบ ไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ เหี้ยเตะหน้ากูอีก <laughs> เรียบร้อย รับไปซะไอ้หนุ่ม เอ้า วู้ อะไรวะเนี่ย ยิงเท่าไหร่ แปดร้อยครับทุกคน เพิ่มมาเป็น แปดร้อยครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ แปดร้อยนี่คือแบบ อันนี้อาจจะไม่ตายคามือ เพราะว่าผมไปกิ้งเมื่อกี้ จริงๆด้วย เออ แต่ก็เรียบร้อยครับ อีกนัดเดียว ยิงอีกสักทีเดียวตอนกระโดดขึ้นมาก็ ไม่ค่อยแตกต่าง เฮ้ย damage อีกหนึ่งอันเนอะ เอ็งล้อคาเล่นปะเนี่ย what the heck ได้ damage มาอีกหนึ่งอันครับทุกคน แต่ก็ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้เยอะมาก จะดีต้อง สี่สิบ ครับ สี่สิบ ขึ้นไป จะดีที่สุดครับ ไอ้อันของผมมัน สามสิบเก้า มั้ง อันก่อนหน้านี้ เออ อะไรวะ จะได้ก็ได้รัวๆเลย เอา สามสิบแปด เหมือนกันเว้ย แต่นี้มีช็อคด้วยครับ ก็ใส่อันเดิมดีกว่าฮะ เอาไว้ใส่อย่างอื่นได้ครับ สลิงของเราก็ควรจะใส่นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เมื่อกี้แอบเห็น skill สาม point ไอ้นี่ นี่ เราอัพได้แล้วครับ ตอนนี้ ณ ตอนนี้ครับ เราสามารถสับเปลี่ยน mod ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เวลาเราถอด mod หรือว่าเราใส่อะไรก็ตามนะครับ มาแทนที่นะครับ อันที่เราใส่ไปแล้วจะถูก เอ่อ จะถูกเอาไปเก็บไว้ในคลังนะครับ ยกตัวอย่างครับ ผมจะทำให้ดูครับ สมมติผมใส่เป็นนี้มั่วๆฮะ ปึ๊บ นี่ครับ มันอยู่ในคลัง สับได้เหมือนเดิม ไม่งั้นปกติถ้าไม่มี skill นี้คือเขาจะทิ้งไปเลยครับ ไม่รู้ทำอย่างนี้มาทำไม save เลยครับ เออ Thunderjaw เป็น background ดีกว่า ซาก Thunderjaw <laughs> โอเคครับทุกคน นี่ก็เป็นการ เอ่อ ฟาร์ม Thunderjaw นะครับ ในสไตล์ของผมนะครับ เป็น trick ที่ผม เอ่อ คิดขึ้นมาเองนะครับ ก็อาจจะไปซ้ำใครหรือยังไงก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไม่ได้ไปดูมาเลยก็ตอนแรก ไปดูพวกฝรั่งเขาเล่นกันมานะครับ เขาก็ใช้เป็นสลิงบ้างอะไรบ้างผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะฮะ ก็มาลองหาวิธีที่ตัวเองถนัดนะครับ เลยใช้เป็น Tripcaster นะครับ เปอร์เซ็นต์สูงๆ ถือว่ามีประโยชน์ครับ อยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะครับ รับรองว่าจะทำให้คุณเล่นเกม Horizon Zero Dawn ได้อย่างสนุกมากขึ้นแน่นอนครับ เพราะ mod สามารถหาได้อย่างง่ายนะครับ Thunderjaws ที่ว่าเก่งๆ คุณก็ยิงเป็นขนมอย่างเงี้ยครับ <laughs> รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนครับทุกๆคน ยังไงก็ตามฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องของผม Uncle Sam Channel ครับ จะมีทริคดีๆของเกม Horizon Zero Dawn มาฝากอีกในอนาคตนะครับ ถ้ามีอะไรที่ทุกคนต้องการก็ลองบอกบอกถามกันมาได้นะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบเท่าที่ผมรู้นะครับ ถ้าไม่รู้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็พอประมาณครับ ยืดยาวกันมานานแล้ว ก็ยังไงก็ตามครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยกดไลค์กด Follow กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ